สวัสดีครับ วันนี้มหาธีร์จะพาท่านไปสักการะสรีระสังขารหลวงปู่วรพรตเจ้าของตำนานเหยียบรถกระดกกันครับ หลวงปู่วรพรตหรือพระครูวรพรตวิธาน ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดจุมพลบ้านก้านเหลืองตำบลก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น และท่านยังเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยอีกด้วยครับ หลวงปู่วรพรต เดิมท่านชื่อพันทับงามครับ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ที่บ้านน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลวงปู่ท่านได้มรณภาพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล่วงมาถึงปีนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีแล้ว สังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยเลยครับ และน่าอัศจรรย์ยิ่งก็คือสรีระสังขารของท่านเป็นสีเขียวมรกตทั้งองค์เลยครับ ไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มเดินทางจากอำเภอพลไปตามถนนสายเมืองพลชัยภูมิครับ ประมาณ สิบหก กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านกุดรู เลยบ้านกุดรูออกไปกิโลเมตรเศษๆก็จะเห็นทางเข้าที่บ้านหนองแขม อยู่ทางขวามือของเรา ก็ตามภาพที่เห็นแหละครับ มีซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน ที่เห็นรถกำลังออกมานั่นแหละครับ ผ่านบ้านหนองแขมเข้าไปอีกสิบกว่ากิโลเมตรเศษๆก็ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ด้านหน้าวัดมีลานจอดรถสะดวกทั้งสองข้างทาง แต่ถ้าไปในเวลาที่ไม่มีงานก็สามารถเข้าไปจอดในวัดได้เลยครับ เมื่อผ่านประตูวัดเข้าไป จะเห็นลานพระพุทธลีลาอยู่ทางซ้ายมือครับ ที่มองเห็นเป็นยอดแหลมนั่นแหละครับ คือวิหารที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่ครับ สรีระสังขารของหลวงปู่เป็นสีเขียวมรกตทั้งองค์ครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์มาก ดูไม่เป็นการเอาสีมาทาเลยครับ แต่จะดูเหมือนแก้วที่มีสีเขียวมรกตทั้งร่าง
พระพี่เขา
อืม
ไปสีตลอด
อืม
นิมนต์เลยครับ
ว่าจั่ง
ไอ้ร่างกายหลวงปู่นี่ ญาติโยมเพิ่นอยากรู้จักว่าเพิ่นคือออกมาเป็นสีเขียวจั่งซี้ล่ะ ด้วยเหตุใดหรือว่าเป็นบุญบารมีหลวงปู่จั่งใดจั่งซี้นะครับ คือจั่งมีสีเขียวจั่งซี้หรือจั่งบ่เน่าบ่เปื่อยจั่งซี้นะครับ
สังขารหลวงปู่เป็นเหตุเพราะว่าบางที่ถ้าตามทางศาสนาทางอาจจะเป็นเพราะบุญญาบารมีของหลวงปู่ที่เพิ่นได้สั่งสมบารมีมา ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเป็นเพราะแผ่นทองติด แต่ว่าเหตุแผ่นทองนี่สิติดทีหลัง
อ๋อ
ตอนก่อน เอ่อก่อนเพิ่นสิเขียวก่อนแล้วค่อยเป็นทองแต่เอาทองมาติดแปะว่าย้านว่าทางวัดได้เอาสีเขียวมาทา
อืม อืม
ก็เลยได้เอาทองมาติดติดแล้วก็
อืม
แผ่นทองก็บ่ติดก็ปลิวออก
ครับ
เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นในหลายแง่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
ครับ
อันเนี้ยเพราะว่าถ้าความเชื่อของญาติของโยมอาจจะบ่คือกันถ้าเรียนมาสายหนึ่งก็สิคิดไปทางหนึ่งถ้าเรียนมาสายหนึ่งก็สิคิดไปแบบหนึ่งอันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็
ครับ สี
ปู่ก็
อันนี้คือเพิ่นเพิ่นว่าเป็นเขียวมรกตบ่ครับ
เตรียมมาแล้ว
อ๋อ สรุปแล้วก็คือด้วยด้วยบุญบุญบุญญาบารมีเพิ่นเนาะครับเนาะ
บารมี
อื แต่ถ้าโดยโดยธรรมนั่นล่ะเวลาเราไปแตะไปจับเวลาเวลาเวลาเราเปลี่ยนผ้านั่นผมผมเพิ่นนี่สิมีอาการยุบยับหรือหรือแน่นเลยอาจารย์
บางแห่งก็แน่นแต่หน้าอกเพิ่นก็สิบ่แน่นปานใดแต่ว่าถ้าตามแขนขาเพิ่นสิแน่นตามศีรษะสิแน่น
อ๋อ
อันนี้เพิ่นมรณภาพมาได้ยี่สิบสามปีได้สองพันตอนวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ที่เพิ่นมรณภาพมา
อ๋อ
ทางวัดก็ได้เก็บสังขารเพิ่นไว้เพื่อบูชาเพราะว่าก่อนเพิ่นมรณภาพเพิ่นก็เลยว่าปีสิบแปดมกราที่เพิ่นได้คุยกับบอกอาตมาว่าปีนี้สิบ่อยู่นำแล้วเด้อ
หมายถึงปีนี้บ่อาจารย์
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เอออ๋อ
สิบแปดมกรา เพราะว่าทำวัดเสร็จตอนเย็นขึ้นมาหาขึ้นไปกราบเพิ่นเพราะว่าสิบแปดขึ้นไปทุกมื้อ
โอ้ๆหมายถึงว่า อ๋อ ครับ
ทำวัดเสร็จตอนแลงเวลาเอ่อตอนแลงหกโมงหกโมงแลงสิบแปดนาฬิกาของทุกมื้อสิขึ้นทำวัดเสร็จขึ้นไปกราบเพิ่น
อืมวันที่เท่าใดก่ออาจารย์
สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ที่เพิ่นได้สั่งไว้
อืมก็แสดงว่าเพิ่นเพิ่นรู้ฮอดมื้อเพิ่นมรณะซั้นเนาะ
อันนั้นก็
ป๊า
เพิ่นก็บอกว่าปีนี้สิบ่อยู่นำแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าสิไปไสมันสิตาย
<chuckles>
แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงอยู่เด้
ครับ
เพิ่นแข็งแรงอยู่ก็บ่มีเขาว่าเพิ่นสิมรณภาพ
เออ ก่อนก่อนนั้นเพิ่นมีป่วยกะสอกะแสหนักหนักบ่อาจารย์หมายถึง
ก็มีอยู่ผู้ถึงหนักก็เป็นเอ่อ
หมายติก็คือ
ยามมื้อเช้าว่าไข้ก็ยามมื้อเช้ามีกิจนิมนต์เพิ่นก็ไปได้
เจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดานี่ล่ะติ
ธรรมดาไข้โรคชราผู้เฒ่าแต่ว่าเพิ่นก็ยังเดิน
อ๋อ เออ
เดินเร็วคือเก่าเลย
โดยสังเกตแล้วบ่มีท่าทีว่าสิมรณะเลยว่าในอาการโอ
บ่บ่มีท่าทีเลย
้ โอ้สา
ก็แต่ว่าวันที่สิบแปดมีนาเพิ่นมีอาการบ่สบายเลยได้พาเพิ่นไป
อื
ไปโรงพยาบาล
ม ครับขอนแก่นเรานี่บ่ครับหรือไส
โรงพยาบาลที่แรกไปโรงพยาบาลพลรถพลก็ส่งขอนแก่น
ครับ
แล้วเพิ่นก็ได้สุดช่วงนั้นพอดีเพราะว่าเพิ่นสิแข็งแรงตลอด
อืม ครับ
วันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เพิ่นก็มรณภาพอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์
แล้ว
ขอนแก่น
โอ้มรณะโอ้แสดงว่ามรณะอยู่โรงบาลศูนย์เลยบ่ครับ
เนี่ย
อืมๆแล้วนี่นี่มีมีโครงการที่ไอ้ถวายเพลิงพระสรีระเพิ่นบ่อาจารย์
เพราะว่าเพิ่นเว้าเพิ่นสั่งว่าเพิ่นเว้าเป็นในๆหลวงปู่สิบ่บอกโดยตรงเขาก็บ่ใหม่เพิ่นเว้าส่ำนี้หลวงปู่
อ๋อก็แสดงว่าความหมายก็คือ ให้เป็นที่สักการะของญาติโยมไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าคือในเพิ่นเพิ่นก็สิถ้าในทางธรรมก็คือเพิ่นสิบ่ยึดติดในร่างกายในสังขาร
ครับ ครับ
เพราะว่าเฮานั่นมาอาศัยอยู่ซื่อจิตวิญญาณของเฮาไปแล้ว
ครับ อืม
สังขารก็เปรียบเสมือนคือท่อนไม้ท่อนติ้วซื่อๆบ่มีจิตบ่มีวิญญาณเฮามาอาศัยอยู่
อืม ครับ
แม้นเฮามีถ้าสิว่ามีลาภมียศสูงส่ำใดเอาไปนำบ่ได้
ครับ
เพราะนั้นเฮาพิจารณาในสังขารนี่แหละ
อืม ครับ อืม ก็แสดงว่าเอาเป็นว่าไปเป็นที่สักการะที่ญาติโยมเพิ่นศรัทธาเวียนแวะเวียนเข้ามาทำบุญมากราบมาไหว้เป็นมงคลไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ ก็คือจุดนั้นก็ก็บ่บ่บ่ทันเว้าถึงแล้วเนาะ
ไม่ว่าคือว่าเพิ่นได้มองสังขารของเราเป็นของที่
เออ เอา <laughs> ครับ นิมนต์หลวงปู่
เกี่ยวกับทางธรรม
นิมนต์หลวงปู่อยู่ให้เป็นขวัญตาขวัญใจของลูกหลานไปเรื่อยๆเด้อปู่ <laughs>
ประจำปีของทางวัดก็เริ่มวันที่สิบสามถึงสิบหกเมษายนของทุกปี วันที่สิบหกเมษายนของทุกปีจะเป็นมื้อเปลี่ยนผ้าหลวงปู่ก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมเปลี่ยนผ้าของหลวงปู่ในวันที่สิบหกเมษายนแล้วก็วันที่ยี่สิบพฤษภาคมก็เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ก็มีประเพณีบุญบั้งไฟอันนี้จัดทุกปีขอเจริญพร
จัดอยู่วัดเลยบ่ครับหรือ จัดอยู่วัด
จัดอยู่วัด
อ๋อๆๆครับครับ
เออ
โอ้มีแสดงว่าปีหนึ่งมีมีงานสำคัญอยู่สองเที่ยเนาะ
สองเทื่อ
ครับผม อ่ะขอบพระคุณเลยอาจารย์อาจารย์
ก็ขอเจริญพร <laughs>
ครับ <laughs> ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออัฐบริขารตลอดทั้งใบตราตั้งสำคัญต่างๆ อย่าลืมนะครับ ทุกวันที่ สิบหก เมษายนของทุกปี จะมีพิธีเปลี่ยนผ้าให้องค์หลวงปู่ครับ และทุกวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมของทุกปี จะเป็นงานรำลึกวันมรณภาพขององค์หลวงปู่ครับ เป็นงานบุญบั้งไฟประจำปีอีกด้วย แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมามากกว่า ยี่สิบ ปี ทุกวันก็ยังมีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้และทำบุญไม่ได้ขาด และถือโอกาสเดินลอดสรีระสังขารของหลวงปู่เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยครับ นี่คือศรัทธาที่เกิดจากใจของพุทธศาสนิกชนที่แวะเวียนมากราบไหว้หลวงปู่ เมื่อมาทำบุญแล้วก็จะถือโอกาสมาเดินลอดร่างสังขารของหลวงปู่เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งจะมีให้เห็นในแทบทุกวันครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือกุฏิท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันครับ พระครูสิริพัฒนสาร หาโอกาสไปกราบท่านนะครับ ท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เท่าที่สังเกตจะเห็นญาติโยมเข้ากราบขอพึ่งบารมี เหมือนดังหนีร้อนมาพึ่งเย็น ด้วยความศรัทธาและความเคารพ ได้เข้ากราบท่านแล้ว อย่างน้อยก็จะได้ความสบายใจกลับ ด้วยความเคารพและศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มีต่อองค์หลวงปู่ แม้หลวงปู่จะจากไปนานแล้ว แต่ก็เหมือนว่าองค์หลวงปู่ยังอยู่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นร่มโพธิ์ทองอันอุดมและร่มเย็น ก็เนื่องด้วยยังมีร่างสังขารที่สามารถเข้ากราบไหว้ อธิษฐานขอพรขอพึ่งบารมีขององค์หลวงปู่ได้ทุกวัน องค์หลวงปู่จึงเหมือนว่าอยู่กับพวกเราทุกวันจนบัดนี้ครับ ขอบารมีของหลวงปู่ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอขอบพระ